สวัสดีครับ บ้านสวนลุงอิดนะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือ การแพ็คท่อนพันหญ้านรกจักรพรรดินะครับ ทั้งหมดห้าร้อยท่อนนะฮะ ก็ แถมไปอีกร้อยหนึ่งก็หกร้อยท่อน จริงๆแล้ว หกร้อยท่อนเนี่ย สามลังก็พอสองลังก็กว่าได้ซ้ำไป แต่ว่าท่อนมันใหญ่ครับนะฮะมีแต่ท่อนใหญ่ๆครับ ส่งไปปักอำเภอปากช่องโคราชครับท่อนมันใหญ่ มีแต่ท่อนใหญ่ๆครับมันก็เลย เกือบสี่ลังเลยนะฮะ ค่าส่งวันนี้น่าจะ หลายบาทอยู่นะครับหนักครับหนัก ก็อย่างที่แจ้งให้ทราบว่า สำหรับท่อนพันธุ์ หญ้านรกจักรพรรดิของลุงอิดนะครับ มีแต่อย่างนี้ฮะ ท่อนใหญ่ๆครับ นะครับ ซึ่ง ท่อนใหญ่ก็หนักค่าส่งนะฮะ ค่าส่งหลายบาทนะครับ บางคน ถามโอ้ ไม่ฟรีค่าส่งหรือครับโอ้ <laughs> เฉพาะ จ้างคนงานตัดก็ วันหนึ่งก็สามร้อยแล้วอ่ะสมมติเนาะ สั่งห้าร้อยท่อนห้าร้อยบาทค่าคนงานตัด วันละสามร้อยนะครับ ลุงอิดเหลือร้อยสองร้อยอ่ะ ถ้าฟรีค่าส่งนะครับลุงอิดเหลือสองร้อย ค่ากล่อง ค่าน้ำมันรถไปส่ง ค่าลังนะฮะ หมดพอดีครับ นั่นแหละถึงแจ้งให้อ่า เอฟ ซี ทราบว่า อ่ามันส่งฟรีไม่ได้นะครับ บางคนโอ้ยเขาส่งฟรีนะ โอ้ ลุงอิดต้องขอร้องเลยครับ <laughs> มัน อย่างที่เล่าให้ฟังถ้าหากว่า สั่งห้าร้อยบาทห้าร้อยท่อนนะครับ ผมจ้างเขาตัดวันหนึ่งสามร้อยนะครับตัดเอ่ยถอนเอ่ยทำความสะอาดเอ่ยคนหนึ่ง ผมเหลือสองร้อยบาท <laughs> แค่ให้ทราบสองร้อยบาท ค่าลังอ่ะ ค่าลังกับค่าน้ำมันรถอ่ะ รวมเป็นร้อยหนึ่งผมเหลือร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่ง <laughs> ผมคงคือพูดง่ายๆเนาะ คงจะไม่ ไม่ไม่ทำด้วย ด้วย ขนาดนั้นนะครับ ครับ ใส่ลังเรียบร้อยนะครับ ลังก็ อันไหนที่ ยังดีอยู่ก็ยังไม่ปิดปากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวทางบริษัทเขาจะจะไป ซีลให้เข้มแข็งอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะ ผมพูดยังไม่จบ สั่งผมห้าร้อยท่อนห้าร้อยบาทนะครับ สมมุตินะ ผมจ้างคนตัดวันหนึ่งสามร้อยตัดเอ่ยทอนเอ่ยทำความสะอาดทุกอย่างนะครับ แพ็คอะไรต่างๆ ผมเหลือสองร้อยบาท ทีนี้ค่าลังค่า วัสดุค่าน้ำมันอะไรไปส่ง ผมหมดอีกร้อยหนึ่งผมเหลือร้อยหนึ่ง แต่เวลาผมไปส่ง เขาคิดค่าส่งจากจากลุงอิดอีกนะครับ ลังหนึ่งผมเฉลี่ยประมาณลังละร้อย สามลังสี่ลังนี่ก็สี่ร้อย เมื่อสักครู่ผมเหลือเงินอยู่ร้อยหนึ่ง เท่ากับว่าผมต้องควักเงินให้ให้คุณผู้ซึ่งอขอผมค่าส่งฟรีเนี่ยอีกสามร้อยบาท ใช่ไหมฮะสั่งผมห้าร้อย ผมต้องขาดทุนอีกสามร้อยบาท เพื่อส่ง ท่อนพันธุ์หญ้าไปให้ลูกค้าเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านที่เคยโทรมาต่อว่าอ๋อผมนึกว่าส่งฟรี เหมือนมีรายหนึ่ง สั่งผมสองร้อยท่อนนะครับ แล้วก็บวกหญ้าหวานอีกร้อยท่อนเป็นสามร้อยบาท นะครับ ค่าส่งวันนั้นเนี่ย ร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่เขาจะให้ผมส่งฟรี อ่ะ ผมได้รับเงินสามร้อยบาท ผมส่งอ่าค่าส่งสมมติฟรีนะ ผมจ้างเขา ตัดทอนอะไรต่างๆวันหนึ่งสามร้อยผมไม่เหลือแล้วครับ ไหนจะค่าน้ำมันค่ากลังค่าอะไรไปส่งแถมตอนไปส่งผมยังต้องจ่ายค่าส่งให้บริษัท ขนส่งเอกชนอีกร้อยห้าสิบบาท แสดงว่า เอฟ ซี รายนั้นน่ะ ผมต้องควักเงินร้อยห้าสิบบาท อย่างรายนี้ก็เช่นเดียวกันผมต้องควักเงินสามร้อยบาทอย่างนี้ฮะ พี่เออ เพื่อนเพื่อนพี่น้องก็ลองคิดดู โอ้ยผมนึกว่าจะส่งฟรี โอ้ มันส่งฟรีไม่ได้หรอกครับ ไม่งั้นผมก็ ผมไม่รู้จะทำไปทำอะไรในเมื่อเนี่ยสั่งผมห้าร้อยท่อนนะครับ แล้วผมควักเงินเพื่อ เอาเพื่อนเพื่อนเพื่อ เอฟ ซี อีกสามร้อยบาท <laughs> อันนี้เล็กเคสเดียวนะรายเดียว แต่สิบรายวันหนึ่งผมก็จ่ายไปสามพันบาทอย่างนี้ ก็ให้เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี เห็นใจด้วยนะครับ ครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่องบ้านสวนลุงอิดนะครับ แล้วก็ ต้องการหญ้านรกจักรพรรดิท่อนสวยๆงามๆอย่างเช่นเมื่อสักครู่นะครับ ก็กดมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ